สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องของ DPSanOnline นะฮะ วันนี้เราจะมา เรียกว่า ดูนะครับเหรียญจอห์นนี่จอห์นนี่คืออะไรนะครับ จอห์นนี่คืออะไร วันนี้แอดจะพามาดูเนาะว่าจอห์นนี่คืออะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ มันเป็นเหรียญอันนึงนะที่เรียกว่า ให้เราเล่นนะครับ เล่น Active เนาะให้ครบ 150 เราก็จะได้ 1 เหรียญนะครับ ทีเนี้ย เราก็อยากจะรู้ว่าเหรียญมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เหรียญมันเอาไว้แลกของรางวัลเนาะเดี๋ยวแอดจะพามาดูนะว่าที่เวียดนามเขาแจกอะไรนะครับ แต่ว่า ยังอิงไม่ได้นะว่าที่ไทยเขาจะเอาแลกแบบนี้ไหมนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือควรสะสมหรือเก็บไว้นะครับ ใครที่เรียกว่าเล่น Active ไม่ถึงเนาะก็จะไม่ได้ในวันนั้นนะครับ อันเนี้ยคือเคสมันเป็นรายวันเนาะก็จะได้วันละ 1 เหรียญนะครับ ถ้า ทำแอป Active ถึง 150 นะครับ ก็ เรียกว่า เป็น กุศโลบายอันนึงนะครับที่ให้ผู้เล่นนะเล่นกิจกรรมให้ครบทุกอย่างเนาะภายในเกมนะครับ ก็ มา ทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเขา แจกอะไรนะครับในของเซิร์ฟเวียดนามเนาะเรามาดูนะครับเหรียญจอห์นนี่มา เหรียญจอห์นนี่นะครับมา อยู่ไหนเอ่ยหาก่อนนะครับ เหรียญจอห์นนี่ ยังไม่เจอนะครับ เป็น กิจกรรมเติมเนาะอันเนี้ยใช้จ่ายกับเติมหมุนอะไรเงี้ยครับเนี่ยลอตเตอรี่ก็มีเหมือนกันนี่นะครับ ก็แจกของพวกโอ้โหอันนี้แจกโดนัทนะครับ โอ้โหแจกบาซูก้า อ่ะอันนี้เปิดให้แบบว่า <laughs> ให้คนอิจฉานะครับ โอ้โห เนาะแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนของแลกของอะไรต่างๆเนาะก็เรียกว่าไงเป็นอารมณ์แบบว่า ตามเรียกว่าทางผู้พัฒนาของประเทศนั้นๆดีกว่านะครับ ก็ เรียกว่าไง คือของทุกอย่างนะครับ มันอยู่ที่ผู้พัฒนานะครับ ว่าเขาจะใส่อะไรลงไปในของเซิร์ฟประเทศนั้นๆนะครับ อันนี้เป็นของเวียดนามนะก็อันนี้เปิดให้ดูเล่นๆนะฮะอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับนี่ โอเคมาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า นะครับเหรียญจอห์นนี่ แอดกำลังหาภารกิจนะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ จิ้มเอานะ เหรียญจอห์นนี่ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เป็น ภารกิจ แอดจำได้ว่ามันเคยแลกของดีนะครับ แอดกำลังหาให้อยู่นะ แอดว่ามันต้องอยู่อันที่เป็น ที่มันค้างนานๆนะเดี๋ยวนะ นี่นะครับเหรียญจอนนี่เจอแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับเหรียญจอนนี่ สะสมเท่าไหร่แลกเท่าไหร่นะครับอ่ะอันแรกนะครับสะสมเหรียญจอนนี่6อันนะ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟเวียดนามนะครับเซิร์ฟเวียดนามอ่ะอันนี้เผื่อแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยให้ความสนใจแบบว่าเอ้ยเก็บบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยครับแอดไม่แน่ใจว่าที่ไทยเขาจะแจกอะไรหรือให้แลกอะไรนะครับ อันนี้แอด เอามาแบบว่าให้ดูเนาะเป็นแนวทางนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบ สงสัยเนาะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเก็บไว้ทำอะไรดีอะไรเงี้ยครับเนาะก็มาดูนะครับว่าได้อะไรบ้างอันนี้ของเวียดนามนะครับย้ำว่าเป็นของเวียดนามอ่ะโอเคเนาะอย่างแรกนะครับ6เหรียญได้หิน51ก้อนนะครับถ้าเป็น16เหรียญเนี่ยได้เหรียญได้หิน6 1ก้อนนะครับถ้าเหรียญจอนนี่60อันนะครับได้หินเวล7 1ก้อนนะครับ ถ้า200อันโอ้โห ได้ไข่5ดาวนะครับ1ใบนะไม่แน่ใจว่าเป็นสุ่มหรือเลือกนะครับก็ เป็น5ดาวนะครับถัดมา60เหรียญนะครับได้ไข่4ดาวเนาะอันนี้ไม่สุ่มหรือเลือกนะครับไม่แน่ใจเนาะก็ได้แน่ๆนะครับ4ดาวอ่ะที่น่าสนใจแอดว่าของม่วงนะครับโอ้โหแค่60อันนะครับ60เม็ดเหรียญจอนนี่นะครับแลกของม่วงได้นะครับโอ้โห ดีมากเลยนะครับสำหรับสายฟรีเนาะใครที่เล่น Active ครบแค่แบบว่าวันหนึ่งแบบ150นะครับง่ายๆเล่นหมดนั่นแหละนะครับก็ได้1เหรียญใช่ไหมเล่น60วัน2เดือนนะครับคุณสามารถได้ม่วง1อันนะครับฟรีๆเลยนะครับอันที่น่าสนใจนะเป็นกล่องนี้กล่องสุดท้าย เป็นอาวุธทองนะครับ โอ้โห อันนี้สำหรับสายฟรีนะผมว่าคงชอบมากๆนะคือเล่นทุกวันแล้วก็แบบ ได้365วันนะครับก็คือเอาง่ายๆคุณเล่นฟรีๆเนี่ย1ปีนะครับคุณก็จะได้อาวุธทอง1ชิ้นนะครับอันนี้เป็นของขวัญจากเกม Boom Z Origin นะครับหรือ DDtank Origin เนาะที่เวียดนามเรียกว่า Gunny Origin นะครับอันนี้เป็นเรียกว่าเกมเดียวกันนะแต่ ใช้คนละชื่อนะครับก็นี่แหละเนาะโอ้โห นะครับแจกของทองเนาะถ้าใครเล่นสายฟรีนะครับถ้าอดทนเล่นนะปีหนึ่งนะปีหนึ่งนะครับก็จะได้ของทอง1ชิ้นนะครับโอ้โหมีแบบขวานนะครับมีวิหกมี ตัวของไม้ไผ่นะครับมีบูมแล้วก็มีอั่งเปานะครับโอ้โห สุดยอดนะครับอันนี้คือเหรียญจอนนี่นะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เอามาให้เห็นนะว่าเหรียญจอนนี่ คืออะไรนะครับแล้วก็ ทำยังไงถึงจะได้แล้วก็ เรียกว่าเอามาใช้แลกอะไรได้นะครับมีประโยชน์อะไรยังไงเนาะก็อย่างแรกนะครับหินอ่ะ ชึบชึบชึบ นะครับอันนี้ไข่เนาะ นี่ไข่5ดาวไข่4ดาว อาวุธทองนะครับหรืออาวุธส้มหรืออาวุธในตำนานอาวุธ ม่วงนะครับอันนี้ทั่วไปเลย นะครับก็มีตีศูนย์มีปืนฉีดน้ำมีโตโกเนาะมีรองเท้านะครับมีอาวุธสามัญคบเพลิงนะครับก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้ย้ำว่าเป็นของเวียดนามนะครับเดี๋ยวของไทยก็ จะแลกอะไรเดี๋ยวรอชมนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บเหรียญจอนนี่ไว้นะครับ เนาะเหรียญจอนนี่มีประโยชน์นะครับไม่ เรียกว่าไงอย่าทิ้งนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาแจ้งข่าวไว้เผื่อเพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยสงสัยหรือว่าแบบเฮ้ยมันเอาไว้ทำอะไรหรือแบบว่าเอ้ย ได้มาอาจจะลบทิ้งไปมันลบกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับอย่านะครับอย่านะครับย้ำว่าอย่าเนาะให้เก็บไว้เนาะนะครับเผื่อมีแลกอะไรดีๆเราจะได้แบบว่า แลกได้แบบครบนะครับไม่ต้องมาหาใหม่เนาะเพราะว่ามันได้วันละชิ้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยเขาจะกำหนดมาว่าอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อเราขาดไปอันนึงเราก็อดตัวนี้ได้นะครับมีโอกาสอดได้ นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่า จะ แลกสิ่งไหนนะครับหรือว่าเก็บไว้เนาะเก็บเหรียญไว้สะสมไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรียกว่าไงของที่ไทยอ่ะคือแอดยังไม่การันตีว่าเขาจะแจกอะไรนะครับดังนั้นให้เก็บไว้ก่อนเนาะเก็บไว้แล้วก็ อันเนี้ยเป็นแบบว่าแนวทางแล้วกันที่แอดทิ้งไว้ให้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับแต่คือ ถ้ามันให้แลกของแอดว่าเป็นของดีนะครับให้ไปลุ้นกันเอาเองในของเซิร์ฟไทยนะครับในเกม DDtank Origin นะครับสำหรับวันนี้ พอเท่านี้นะครับก็ bye bye ครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากรบกวนกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลข่าวสารอะไรที่อัปเดตเนาะหรือข้อมูลดีๆครับแอดจะเอามาแชร์นะครับก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารกันเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ คอมเมนต์นะครับสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับอันนี้เป็นช่องที่ว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแล้วก็ เรียกว่าให้ความรู้นะครับในการไลฟ์ด้วยนะครับเล่นเกมอะไรเงี้ยนะครับเล่นเกมลงคลิปอะไรต่างๆเนาะก็เพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะครับจิ้มเลย จิ้ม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 นะครับสวัสดีครับ